สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องจ้ากะบ่เบาลายยายห่างเนาะค่ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้าแนวทางนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นเอา เพิ่นเอาหลายๆอาจารย์มาจับมัดร่วมกันอาจารย์มาเบิ่งว่าอาจารย์ท่านใดแน่เนาะจ้ะเอาแนวทางเลขวิ่งสงขาผู้ใหญ่ใจดีมาตัวค่าสันเนาะพี่น้องเอามาจับมัดโฮมกันค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข่าตัวนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวนี้เลยเนาะจ้ะแล้วก็เข่าศูนย์เจ็ดตัวนี้เนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะงวดนี้อ่าเพิ่นเอาเลขวิ่งสงขาและผู้ใหญ่ใจดีมาตัวค่าเอามาจับมัดโฮมกันพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะเพิ่นได้มาแบบนี้เนาะจ้ะเอ่ออาจารย์โกเพิ่นจับให้เนาะจ้ะจากใจแอดโกว่าสั้นเพิ่นได้มากคือหกศูนย์สี่ หกหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งสี่ สามตัวบนพี่น้องสองตัวบนอยู่ที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ หนึ่งสี่ และศูนย์สี่เขาเจ้าว่าศูนย์มากเอาเอาเอาเลขวิ่งสงขาเป็นที่ยืนที่หลักสิบดีกว่านะพี่น้องเอาศูนย์สี่นะพี่น้องเนาะศูนย์สี่กับหกศูนย์เนาะค่ะเนาะติดศูนย์ค่ะพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรหกศูนย์เจ็ดศูนย์มาตัวเก่าได้บ่ค่ะพี่น้องคะอาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งสงขากะงวดนี้เป็นงวดที่สองเนาะที่ยายไพ่ลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะจ้ะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางพี่หนวดใจดีว่าสั้นสามตัวบนหกอ่าแปดหกสี่เนาะพี่น้องอ่ะขั้นมากระจวดจาดน้ำเพลินโหลดเนาะจ้ะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอดใบเขียวว่าสั้นแอดใบเขียวไฮมาเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะว่าแอดใบเขียวไฮมาอ่าเด่นอยู่ที่แปดเนาะค่ะแปดและเก้าเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเก้าแปด เก้าศูนย์ เจ็ดแปดเน้นๆพี่น้องจ๋าตัวรองเก้าสาม เก้าเจ็ด แปดศูนย์ แปดสามและแปดหก เจ็ดแปดเก้า สามตัวบนเน้นๆพี่น้องศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามแปด ศูนย์สามเก้า ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์แปดเก้า สามเจ็ดเก้าและสามแปดเก้าเป็นตัวรองอ่ะพี่น้องมากระจวดแอดใบเขียวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเงินเทวดาผู้ใดสิบ่อยากได้ว่าสั้น มาเบิ่งเงินเทวดาปีเก้าเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่นบนอยู่ที่สองเนาะจ้ะ เด่นบนอยู่ที่สอง สามตัวบน สี่สองศูนย์ สองศูนย์ สองสี่ และสี่ศูนย์ สามตัวรองอยู่ที่ สามสองสี่ สี่หนึ่งสอง ห้าสองเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ ข้างล่างเด่น ห้าหนึ่งห้า สองห้าห้าศูนย์ กันบนล่างอยู่ที่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สองเจ็ด สามสอง และสี่ห้าเล่นสงกรานต์ไปนำเบิงคลิปยายไพศรีไปนำพี่น้องเฮงเฮงรวยๆปังๆใส่สวัสดีปีใหม่ไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอย่าลืมหกหกเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกว่าถ้าดับเอาอยู่เด้อว่าสั้นเลขดับเพิ่นดับหลักสิบ บาทที่นี่เพิ่นบอกว่าหลักสิบถ้าดับเอาอยู่เหลือแค่สามกับห้าเนาะจ้ะ ดับหลักหน่วยถ้าเอาอยู่เหลือสองหกแปด สองหกแปดแนวทางล่างพี่น้อง สามสอง สามหก สามแปด ห้าสอง ห้าหก และห้าแปดพี่น้อง อ่ะ จวดจาดฟาดบึ้มเลขดับดับสิบดับหน่วยถ้าดับเอาอยู่ หลักสิบเหลืออยู่สามกับห้าเนาะจ้ะหลักหน่วยอยู่ เหลืออยู่สองหกแปดเนาะจ้ะ อ่ะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มราชเทวีพี่น้องค่ะสิบบนระยะสั้นอยู่ที่สิบบนเด้อพี่น้องงวดที่แล้วอ่ามาหลักหน่วยเนาะจ้ะ มาหลักหน่วยงวดที่แล้วมาหลักหน่วยงวดนี้มาเบิ่งว่าหลักสิบสิเอาอยู่บ่เนาะจ้ะหลักสิบบนงวดนี้อยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งว่าสั่นพี่น้องศูนย์กับหนึ่งมาหลักสิบ ศูนย์มาแห้งก็หนึ่งเด้อพี่น้องสิบอกให้หลักสิบบนน่ะ เพราะว่าหลายคนหลายสำนักให้ศูนย์มาบนเนาะค่ะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักศูนย์กับจวดจัดถ้าศูนย์กับสี่ศูนย์หาท่านที่ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์หาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์คุณไกรวุฒินันท์สอนศรีเนาะค่ะมาเบิ่งว่าเพิ่นให้อีหยังค่ะ สิบ สิบหกเมษาเด่นอยู่ที่หกกับหนึ่งล่องแปดเนาะจ้ะแปดหนึ่งหกแปดศูนย์แปดสองแปดเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดแปดสามและเจ็ดหกจากแนวทางคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางพี่น้องค่ะหายไปหลายงวด มาอีกแล้วค่ะพี่น้องปากกาสองสีมาแล้วจ้างวดที่แล้วเข้าศูนย์เจ็ดเนาะจ้าบ่ฮู้ว่าเข้าหรือบ่เข้าเฮามาเบิ่งงวดนี้เพราะว่า อ่าข้างเทิงเนาะพี่น้องเพราะว่า พบยายไพศรีบ่ได้ลงให้หลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ลงเลยให้หลายงวดแล้ว นี่หยังอีก แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อจ้า ยายไพศรีเขียนให้ลูกลูกสาวพี่มาแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งปากกาสองสีค่ะพี่น้องคะเด่นอยู่ที่ห้าหกสี่ห้าเด่นเด่นบนอยู่ที่ห้าหกสี่ห้าฟันหกพี่น้องจ๋า อ่าหลักสิบหลักหน่วยอยู่ที่อ่าห้าแปดสี่ สามตัวบนอยู่ที่ ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์หกสี่ศูนย์หกห้า พี่น้องจ๋าเพิ่นฟันตัวเดียวคือหกสี่บนเนาะจ้ะแล้วก็เพิ่นบอกว่าห้าสี่ห้าห้าหกสี่และหกห้าพี่น้องจ๋าสี่คู่จวดไปโหลดเนาะ หายายไพศรีลีแหละพี่น้องเนาะหาก็หกจะมาห้าหกศูนย์หกห้านี่แหละพี่น้องศูนย์หกห้าศูนย์หกหกเนาะพี่น้องเนาะศูนย์หกห้าเนาะจ้ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องศูนย์หกห้าเนาะค่ะ ประมาณนี้แหละหกห้าศูนย์ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอามากระจวดจาดไปเลยเนาะค่ะพี่น้องหามาสหาเพิ่นเด่นหาทั้งบนทั้งล่างหาข้างบนมาสองตัวพุ่นเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้เลขตารางเพิ่นแล้วก็มาหาล่างอีกเนาะจ้ะอาพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทางปากกาสองสีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของลามินท่าแอดนาและอาจารย์กรมมาจับมัดสองตัวล่างชนกันอยู่ที่ห้าเก้าหกสามแปดหนึ่งและหนึ่งแปดขั้นมากระจวดโหลดพี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอ่อ เพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางอันนี้คือกันเพิ่นเอามาจับมาโฮมกันเนาะจ้ะจากแนวทางของลามินท่ากับแอดนามาจับโฮดมาโฮมกันพี่น้อง ได้อยู่ที่ศูนย์สี่หนึ่งหกหนึ่งแปดสองเจ็ดสามหกและหาเก่ากันมากระจวดจาดน้ำเพิ่นเลยพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางเด่นล่างเจ้าสัวและ อ่ามังกรเดียวดายเนาะค่ะพี่น้อง เอามาจับมาโฮมกันมาเบิ่งค่ะว่าได้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ทำไมมันขยายยากจังเลย มาเบิ่งค่ะว่าได้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า สองตัวล่างสองสี่สองเจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดแปดสี่และแปดเจ็ดว่าสั่นพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางอ่าสิบลางเนาะจ้ะ สิบล่างอยู่ที่เก้าเจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้อง เก้าเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ขั้นมากาจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าหลักสิบล่างเก้าเจ็ดหนึ่งว่าสั่นเอามากระจวดจาดฟาดเบิ่มเลยเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เอ่อ เพิ่นบอกว่าจังสี่ล่ะค่ะพี่น้อง แนวทางของ แอท เจ พี เนาะค่ะ สองตัวล่างเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง สองตัวล่างอยู่ที่ สามแปด สามศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง และ สามหาเนาะค่ะ มักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เอ่อ เพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของ เอส เจ พี คือกันเนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางบนเนาะจ้ะ แนวทางบนเพิ่นให้มามาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าเพิ่นให้หยังมาเนาะจ้ะ อ่า เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง สองตัวบนอยู่ที่เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่ง แปดสาม เจ็ดสอง สองสอง เก้าสามเนาะจ้ะ สามตัวบนอยู่ที่ สามตัวบนอยู่ที่หกเจ็ดหนึ่ง หกสองหนึ่ง หนึ่งแปดสาม หกเจ็ดสอง หกสองสอง และหนึ่งเก้าสามเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของอัน เอ่อ แนวทางของ แอท เจ พี เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนของแอดมรกตเนาะจ้ะ หน่วยบนงวดที่แล้วหกเจ็ดแปดมาเจ็ดเนาะจ้ะ งวดนี้สองสามสี่ สองสามสี่มาตัวใดตัวหนึ่งหน่วยบนเนาะค่ะพี่น้อง กาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ จวดจาดฟาดบึ้มน้ำน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เอ่อ เพิ่นบอกว่าจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ วิ่งบนวิ่งตัวเดียวให้หกว่าสั่นค่ะพี่น้อง วิ่งตัวเดียวให้หกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสายทหารมาอีกแล้วเด้พี่น้องเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางสายทหารอีกเนาะพี่น้องเนาะ สายทหารเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังสี่ล่ะค่ะพี่น้อง ศูนย์มาสิบล้านศูนย์มาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์สายทหารงวดนี้มาสองแล้วเนาะพี่น้องเมื่อเช้าสี่งวดนี้สองเนาะพี่น้องเอองวดนี้ศูนย์อ่ะว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องคะมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะถ่ายคลิปนี้ ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า